ผู้เจ้าบอกผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นเห็นเรา นะ การเห็นตถาคตนี่เห็นอะไรนะ เห็นตัวธรรมะของพระองค์ ผู้เจ้าบอกว่ากลิประโยชน์อะไรด้วยการเห็นกายเน่านี้ มีประโยชน์อะไรที่มาเห็นกายเน่าของพระองค์ นะ ผู้ใดเห็นปฏิจจสุบาทผู้นั้นชื่อว่าเห็นธรรมผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นชื่อว่าเห็นเราตถาคต นะ แม้เธอจะจับชายสังกติของเราเดินตามรอยเท้าเราไปข้างหลังข้างหลัง แต่ถ้าเธอนั้นมากไปด้วยอภิชฌามีกามราคะกล้ามีความพยาบาทมีความดำริแห่งใจเป็นไปในทางประทุษร้ายมีสติหลงลืมไม่มีสัมปชัญญะ นะไม่สำรวมอินทรีย์แล้วไซร้เนี่ยภิกษุนั้นชื่อว่าอยู่ไกลจากเรา นั้นการที่จะเห็นพระตถาคตเนี่ย เห็นพระองค์ด้วยการเห็นเนื้อธรรมะ ซึ่งไม่สามารถบรรยายออกมาได้ว่า สวยงามหรือไม่นะ เดี๋ยวนี้ก็จะมีไปถวายอาหารพระพุทธเจ้าเนี่ยมากกว่านั้นอีกนะ มีผู้เจ้ามาสอน นะมีอีกคนนึง นะมาทรงพระพุทธเจ้าเลย นี่ก็มี เดี๋ยวนี้ยกผู้เจ้ามาทั้งนั้นน่ะ ยกเทพไม่สูงพอแล้วเอาผู้เจ้าเลย นะ เพราะฉะนั้นวางความปรุงแต่งนะวางบทบัญญัติของสาวกไปซะฟังแต่บทบัญญัติของพระศาสดาเท่านั้นเอง ผู้เจ้าบอกว่าเมื่อมนุษย์นะเมื่อพระองค์ปรินิพพานแล้วเนี่ยมนุษย์และเทวดาทั้งหลายจะไม่เห็นตถาคตอีกต่อไปเลย เคยฟังพระสูตรนี้บ้างไหมไม่เคยนะ เพราะนั้นโยมต้องเสพคบธรรมะพระผู้มีพระภาคเจ้าให้มากวางความเห็นสาวกไปก่อนดูซิผู้เจ้าตรัสอย่างไร และผู้เจ้าตรัสอย่างนี้แล้วโยมเอาไปเทียบซิมันจะเป็นไปได้ไหมนะที่สาวกจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมแค่นั้นเองแหละ นะง่ายๆ เพราะนั้นในสภาวะของวิมุตติหรือนิพพานเนี่ย นะ พระเจ้าก็บอกแล้วว่าไม่มีธาตุดินน้ำไฟลม ไม่มีความกว้างยาวเล็กสั้นใหญ่งามไม่งาม โยมไม่สามารถเห็นได้หรอกพระเจ้านั่งตรงนี้โอ้โหงามจังเลยนั่งอยู่ในวิมาน แล้วบอกนั่นคือสภาวะของนิพพานไปคนละเรื่องแล้ว ดังนั้นพระเจ้าเนี่ยบัญญัติธรรมเพื่อแก้มิจฉาทิฏฐิแบบต่างๆ พระเจ้าบอกพระหลานเป็นอันมากอนุปาทิเส นิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพานเป็นอันมากเนี่ยนะ แต่นิพพานเนี่ยไม่เต็ม ซึ่งในสภาวะของนิพพานนั้นเนี่ย พระเจ้าบอกสิ่งสิ่งหนึ่งซึ่งบุคคลพึงรู้แจ้งเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่มีปรากฏการไม่มีที่สุดแต่มีทางปฏิบัติเข้ามาถึงได้โดยรอบนั้นมีอยู่ ในสิ่งนั้นเนี่ยไม่มีดินน้ำไฟลม โยมจะเห็นมหาภูตธาตุสี่ของพระเจ้าเนี่ยเป็นฐานะที่เป็นไปไม่ได้ นะเพราะตัวนั้นเนี่ยไม่ใช่พระพุทธเจ้า ไม่ใช่ความเป็นพระพุทธเจ้าในนิพพานไม่มีธาตุดินน้ำไฟลม นะ ในสิ่งนั้นแหละความยาวความสั้นความเล็กความใหญ่ความงามความไม่งาม ไม่อาจตั้งอยู่ได้คือไม่มีอยู่ในนั้น โยมไม่สามารถบอกได้ว่าเป็นวิมานกว้างเท่านี้ยาวเท่านี้สวยอย่างนี้งามไม่งามไม่มี นะ เพราะสภาวะของนิพพานนั้นเกิดไม่ปรากฏ นะ เมื่อเกิดไม่ปรากฏจะเรียกอะไรได้การบัญญัติก็ดีผู้เจ้าบอกครองแห่งการบัญญัติครองแห่งการเรียกครองแห่งการพูดจา มีเฉพาะ การทำงานของวิญญาณกับนามรูปมีเฉพาะในโลกสมมุติเท่านั้นในวิมุตติเนี่ยไม่มี ดังนั้นไม่มีใครหรอก ไปเที่ยวนิพพานได้ผู้เจ้าบอกเลยว่านิพพานไม่ใช่ที่เที่ยวของปุถุชน นะ นี่พาปุถุชนไปเที่ยวนิพพานกันเต็มไปหมดเลย เนี่ยมันจะมีหลายแบบรูป แบบต่างๆมากมายนะ เพราะนั้นโยมสนใจแต่คำสอนของพระศาสดาเท่านั้นนะความเห็นผิดต่างๆจะค่อยๆหมดไป การบัญญัติเพิ่มมันจะหมดไปหมดไปเรื่อยๆโยมก็จะไม่มานั่งงงนะเอ๊ะใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าสงสัยอยู่นั่นนะ แล้วโยมจะหาคำตอบไม่ได้ นะ เพราะนั้นตรงนี้ก็วางไปเลยนะไม่ต้องสนใจ